สอนแบ่งปันวิธีสร้าง pattern กระโปรงทรงเอจีบ twist ขอบหลบในตัว ไปดูวิธีสร้าง pattern และการแทรกจีบ twist สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ดูแล้วทำตามตัดใส่ใช้ได้เลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องไว้นะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ ในการเรียนรู้วิธีสร้าง pattern ไปเรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆกันกับก้อยได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับก้อยทางช่องวารุณีชาแนล ช่องวารุณีสอนสร้าง pattern เป็นช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้าง pattern นะคะ วันนี้แบ่งปันเพื่อนๆ วิธีสร้าง pattern กระโปรงทรงเอจีบ twist หน้าหลังนะคะ เป็นขอบในตัว pattern กระโปรงทรงเอทรงนี้จะสร้าง pattern ชิ้นเดียวนะคะ หน้าหลังเท่ากัน มาเริ่มสร้าง pattern กันได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะกำหนดเอวอยู่ที่ 24 นิ้วนะคะ สะโพก 34 นิ้ว ความยาว เพื่อนๆเท่าไหร่ก็เอาสัดส่วนของเราวิธีสร้าง pattern คือทำเหมือนกันนะคะ จีบทั้งหมดจีบ twist จะมีทั้งหมด 3 จีบ ชิ้นหน้า 3 ชิ้นหลัง 3 นะคะนี่ค่ะ เป็นจีบ twist เป็นกระโปรงขอบในตัวนะคะมาดูวิธีทำนะคะ หารสัดส่วนรอบเอวหาร 4 นะคะ เอว 24 หาร 4 ได้ 6 นิ้ว จดตัวเลขเอาไว้นะคะ สะโพกหาร 4 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่จดตัวเลขเอาไว้ได้เลยนะคะ มาเริ่มมาเลยค่ะ สะโพกไม่ต้องบวกหลวมนะคะ หรืออยากใส่สบายก็บวกไปสัก 1 นิ้วหรือ 2 เซนอะไรประมาณนั้น แต่ส่วนตัวก็จะไม่บวกนะคะ จากริมกระดาษของเราที่เราจับดินสอวัดลงมา 10 เซนนะคะ 10 เซนก็คือมาตรฐานทั่วไปที่เราจะต้องสร้าง pattern พื้นฐานกระโปรงทั่วไปนะคะ วัดลงมาเลยค่ะ 10 เซน นะคะ 10 เซน 20 เซนเป็นเส้นสะโพกบนและเส้นสะโพกล่างนะคะ หน้าและหลังเท่ากันนะคะ จะสร้าง pattern แผ่นเดียว ติดเส้นตรงค่ะ จากเส้นเอวนะคะ จากเส้น วัดลงมา 20 เซนตีเส้นเป็นเส้นสะโพกบน ขอโทษค่ะ เป็นเส้นสะโพกล่างนะคะ 10 เซนเป็นเส้นสะโพกบน พื้นฐานการสร้างกระโปรงทั่วไปแบบ basic ทั่วไปนะคะ กำหนดความยาวของกระโปรงที่เราต้องการเท่าไหร่ก็วัดจากเส้นเอวลงมาเท่ากับความยาวกระโปรงที่เรากำหนดเลยนะคะ นี่เลย รวมขอบนะคะ จะเป็นกระโปรงขอบในตัว กำหนดยาวเท่าไหร่ เราก็ใช้เท่านั้นเลย แล้วตีเส้น ตีเส้นตรงเลยค่ะ หลังจากนั้น รอบสะโพกหาร 4ได้เท่าไหร่วัดออกจากสันทบกระดาษตรงนี้จะเป็นสันทบกระดาษนะคะ วัดออกไป สะโพกหาร 4นะคะ สะโพกหาร 4ล่างบนเท่ากันค่ะ ตีเส้นตรง นะคะ ให้เกิดเส้นลักษณะนี้ ตีกรอบกระโปรงลักษณะนี้ เอวหาร4วัดจากสันทบกระดาษของเราวัดออกไปเท่ากับเอวหาร4นะคะ ติ๊ก นะคะ ดูสัดส่วนการโค้งของสะโพกกี่มากน้อยนะคะวัดจากข้างเอวตรงนี้ลงมาตรงนี้จำนวนเกล็ดของกระโปรงนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็น4เซนหรือ3เซนอันนี้ไม่จำเป็นนะคะเราใช้สัดส่วนของหุ่นของลูกค้าได้เลยนะคะ จำนวนเกล็ดไม่สำคัญนะคะแต่ตัวนี้ก็จะใช้เกล็ดอยู่ที่3เซน ของเพื่อนๆไม่ถึงก็ไม่เป็นไรถ้าเอวหนาสะโพกเล็กไม่ถึง3เซนก็ได้1เซนก็ได้หรือครึ่งเซนก็ได้แล้วแต่นะคะ3เซนนะคะบวกเอวหาร4บวกเกล็ดไป3เซนตีโค้งหาเส้นสะโพกเลยค่ะตีโค้งแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ ในส่วนของด้านข้าง ตีบานออกไปทรง A 3เซนค่ะ ดูความเหมาะสมนะคะ ประมาณ3เซน ตรงเกล็ดที่เราบวกไป3เซนนะคะตรงจุดนี้ เราจะเฉลี่ยให้ได้เท่าๆกันนะคะ ตรงจุดนี้เลย3เซน เส้นสะโพก ระหว่างตะเข็บข้างและเส้นสันทบให้แบ่งครึ่งนะคะคือหาร2นี่ค่ะ หาร2แล้วตีตรง หาชายกระโปรงและตีขึ้นข้างบนเป็นเส้นตรงเลยนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ ตีแบบนี้เลย แบบนี้เลย เพราะว่าเราจะหาในส่วนของจีบทวิตระหว่างกลางหน้าและตรงหน้าขา ทั้งหมดก็จะได้ทั้งหมด3จีบนะคะ3จีบทวิต หลังจากที่เราตีเส้นเสร็จแล้วเรียบร้อยเอวที่เราบวกไป3เซนนะคะที่เราบวกไป3เซนเราจะแบ่งเฉลี่ยในส่วนของเกล็ดตรงเส้นตะเข็บตรงนี้2เซนนะคะ ก็คือข้างละ1เซน ข้างละ1เซน ตรงนี้2เซนข้างละ1เซนนะคะรวมกันเป็น2เซนดังนั้นตรงกลางหน้าเกล็ดที่เราบวกไป3เซนนะคะจะเหลืออยู่ที่1เซนนะคะเหลืออยู่ที่1เซนเราจะมาเก็บในส่วนของทบกระดาษตรงนี้เข้าไป1เซน เฉลี่ยของเกล็ดที่เราบวกไป3เซนก็จะลงตัวพอดีนะคะ ตีเส้นเกล็ดลงไป หาเส้นสะโพกบน ให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะให้เกิดเส้นลักษณะนี้ ในส่วนของสันทบกระดาษนะคะในส่วนของสันทบกระดาษที่เราวัดเข้ามา1เซนเราก็ตีเรียวหาเส้นหน้าท้องแบบนี้ก็คือเส้นสะโพกบนนะคะ แบบนี้เลยนี่ค่ะ 1 เซน2 เซนรวมกันเป็น3 เซนก็ได้เท่ากับที่เราบวกเกล็ดไป3 เซนนะคะ ตรงนี้หลังจากที่เราร่างสัดส่วนตรงนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วเรียบร้อยตัดออกไปเลยค่ะ นะคะตัดออกไปเลยนี่ค่ะ เราก็จะได้กระโปรงทรง A แล้วนะคะ พอเราได้กระโปรงทรง A เสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาแปลงในส่วนของทรงกระโปรงที่จะทำเป็นจีบทวิตจะมาดูว่าเราจะแยกจีบทวิตนี่กี่นิ้วกี่เซนนะคะก่อนที่เราจะไปแยกในส่วนของจีบทวิตเราจะต้องทำขอบเอาไว้สำหรับหลบขอบกระโปรงขอบในตัวเอาไว้ก่อนนะคะ เราทำขอบวิธีนี้นะคะ ตรงจุดที่เราวัดขึ้นมา1 เซนตรงนี้เราก็จะพับเข้าไปก่อนนะคะ อันนี้พับเข้าไปก่อนเพื่อที่เราจะทำขอบนะคะ ทำไว้หลบขอบตรงเกล็ดเราเก็บเข้าไปเลยนะคะ นี่เลย ปิดเข้าไปนิดหน่อย โค้งแต่งเส้นเอวให้สวยงามนะคะวัดลงมาจาก เส้นด้านบนครึ่งเซนหรือ 0.75 ก็ได้นะคะประมาณนี้นะคะ นี่เลย แต่งออกให้สวยงามนะคะประมาณนี้แล้วตัดออกไปนะคะ ได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยอย่าลืมนะคะตรงสันทบกระดาษที่เราเก็บเข้าไป1 เซนอย่าลืมพับเก็บเข้าไปนะคะตอนที่เราทำขอบเอาไว้หลบนะคะหลบสาบนะพับเก็บเข้าไปลักษณะนี้นำกระดาษมารองนะคะเป็นสันทบเลยเราจะทำขอบเอาไว้ก่อนนะคะ สันทบแบบนี้นะคะ สันทบกระดาษเข้าไป นี่ค่ะรองกระดาษไว้ด้านล่างแบบนี้นะคะ นี่เลย ปิดเกล็ดกระโปรงก่อนนะนี่ค่ะปิดเกล็ดกระโปรงก่อน เกล็ดที่เราพับเข้าไปนะคะให้เป็นสันทบตรงกระดาษที่เราพับเข้าไป นะคะนี่เลย วางให้เรียบนะคะวางให้เรียบแล้วปักเข็มหมุดเอาไว้แล้วกดรอยลงไปนะ กดในส่วนของตะเข็บข้างค่ะ ในส่วนของเอวนะคะ ตรงนี้เราไว้ทำขอบหลบนะคะ ตรงเกล็ดที่เราปิด กิ้งตัดไว้หน่อยนะคะแล้วก็แกะออกมา ขอบหลบ สาบเอวกระโปรงเราจะทำใหญ่อยู่ที่2 นิ้วครึ่งนะคะกันไม่ให้ขอบปลิ้นขึ้นมานะคะ2 นิ้วครึ่งก็ใหญ่หน่อยนึงนะคะ2 นิ้วครึ่งค่ะ ขีดตลอดแนวเลยนะคะ ตัดออกไปเลยค่ะ ตรงจุดที่เป็นเกล็ดนะคะเรามาร์กเอาไว้เวลาเราไปหลบสาบนะคะเราจะได้ปักเข็มหมุดให้ตรงกันเวลาไปเย็บประกอบงานเราจะได้เร็วขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ตรงสันทบของเราตรงจุดนี้กางออกมานี่ค่ะ เราก็จะได้ในส่วนของสาบที่เตรียมเอาไว้สำหรับหลบขอบกระโปรงขอบในตัวนะคะ แผ่นนี้ใช้ใช้ตัด2ชิ้นระหว่างชิ้นหน้าและชิ้นหลังใช้เดียวแผ่นเดียวกันนะคะตัด2ชิ้นก็คือสาบ ตัด2ชิ้นนะคะไว้หลบขอบนะคะตัด2ชิ้น ต่อมานะคะเราจะทำในส่วนของปีกกระโปรงตรงนี้เราจะต้องทำปีกไว้ก่อนนะคะ ปีกของแต่งกระโปรงแฟชั่นตรงนี้ จะยาวข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งสั้น ตัวนี้จะเป็นซิปข้างนะคะข้างที่ใส่ซิปจะยาวแล้วติดกระดุมหลอกสวยๆเก๋ๆเอาตรงนี้แล้วแต่เรานะคะตามแบบเลยเราจะต้องลอกส่วนนี้ขึ้นมาก่อนก็คือนำ pattern ของกระโปรงของเมื่อกี้ที่เราลอก ส่วนของขอบออกไปเมื่อกี้นะคะตรงนี้ทำเหมือนกันก็คือสันทบกระดาษเกล็ดตรงนี้ก็ยังคงต้องใช้เหมือนเดิมอยู่นะคะ นำกระดาษมารองเลยค่ะ สันทบกระดาษเข้าไปนะคะ เราจะลอกในส่วนของ ปีก แต่งตรงขอบเอาไว้สันทบกระดาษค่ะ นำมารองเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะทำเหมือนขอบหลบเมื่อกี้ทำเหมือนสาบหลบเมื่อกี้นะคะนี่เลย ทบแล้วก็วางเลยค่ะ ปักให้แน่นค่ะ ปักเข็มหมุดเอาไว้แล้วกดรอยออกไปนะคะ กดรอยออกไป อย่าลืมนะคะตรงริมสันทบนี่สำคัญอย่าให้เหลื่อมล้ำกันเยอะนะเดี๋ยวจะมีปัญหาเวลาเราไปเย็บประกอบชิ้นบนเหลือชิ้นล่างเหลือตรงนี้สำคัญตรงสันทบอย่าให้เหลื่อมล้ำกันนะคะให้พอดีเสมอกันนะคะ กิ้งออกไปเลยค่ะในส่วนของตะเข็บข้าง เส้นเอวด้านบนส่วนของเกล็ดที่เราปิดก็กิ้งตัดออกไปด้วยนะคะ พอเรากดรอยออกไปแล้วเราก็ขีดเส้นออกมาให้ชัดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ พอเรากางกระดาษออกมานะคะขออนุญาตกางกระดาษออกไปเต็มแผ่นนะคะให้จะเกิดรูปร่างลักษณะนี้ก็คือรูปทรงของเอวกระโปรงของเรานะคะ เกิดรูปทรงลักษณะนี้นี่ค่ะ มองเห็นไหมอยู่ เนาะมองเห็นกันไหมเอ่ยมองเห็นกันชัดอยู่นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดตรงจุดนี้ออกไปนะคะ จะได้เกิดรูปทรงลักษณะนี้ ระหว่างข้างที่ติดซิปจะใหญ่กว่าข้างขวานะคะข้างขวาจะอยู่ที่2นิ้วนะ2นิ้วส่วนด้านซ้ายจะอยู่ที่5นิ้ว นะคะเอามาเริ่มเลยค่ะ ส่วนที่จะเอียงตรงนี้จะเป็นตรงกลางหน้าและกลางหลังนะคะ ตรงเส้นนี้ ข้างซ้ายวัดลงมาเลยค่ะ5นิ้วติ๊กส่วนข้างขวาวัดลงมาเลยค่ะ2นิ้วนะคะ ประมาณ2นิ้วนะคะ แล้วใช้ไม้บรรทัดโค้งของเรานะคะตรงจุดนี้อย่าโค้งเยอะนะคะ นี่ค่ะ แต่งตรงเส้นปีก นะคะแต่งตรงเส้นปีกให้เกิดเส้นลักษณะนี้ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วตรงนี้เรียบร้อยกิ้งออกมานะคะตัดออกไปเลย เราจะเตรียมเอาไว้สำหรับ ตัดปีกแต่งกับขอบกระโปรงทวิตนะคะ คือปีกตรงนี้นะคะ ตัวเลขไม่ได้บังคับนะตัวเลขไม่ได้บังคับตัวนี้กระโปรง ลูกค้าค่อนข้างไซส์เล็กนะคะ ในส่วนของด้านข้างที่ใหญ่ตรงนี้ความกว้าง2นิ้วถ้าตัวใหญ่กว้างลงมา2นิ้วครึ่งหรือ3นิ้วก็ได้นะคะในส่วนของด้านขวาในส่วนของด้านซ้ายนะคะที่ใหญ่ลงมาประมาณ5นิ้วถ้าตัวใหญ่ ถ้าด้านขวาออกไป3นิ้วด้านล่างก็6นิ้วนะคะจะได้คนละครึ่งนะคะ หาร2นะคะตีโยงลงมา ตรงนี้ไม่ใช่ตัวเลขบังคับนะคะตัวนี้คือส่วนสัตว์ของลูกค้าที่ไซส์เล็กนะคะ หลังจากที่เราได้ตรงนี้เสร็จแล้วเราจะมาแปลงในส่วนของทวิตนะคะอันนี้คือสาบหลบ อันนี้ก็จะเป็นปีกนะคะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาแปลงในส่วนของ จีบทวิตนะคะ pattern ที่เราสร้างเสร็จแล้วนะคะตรงนี้เราก็จะมาแกะในส่วนของเกล็ดที่เราแปะเอาไว้ออกนะคะตรงจุดนี้ ตรงสันทบนะคะตรงจุดนี้ นี่ค่ะ ให้วัดจากเส้นเอวลงมานะคะจากเส้นเอวของเราที่เราวัดลงมา18เซนนะคะจากเส้นเอว18เซนประมาณนี้นะคะ18เซนก็จากเหนือสูงขึ้นมาจากเส้นสะโพก2เซนนะคะประมาณนี้2เซน ก็เท่ากับจากเส้นเอวลงมา18เซนตัวเลขตัวเดียวกันนะคะ เราจะเย็บล็อกในส่วนของจีบทวิตแค่18เซนนะคะ จากเส้นเอวลงมา8นิ้วซิป ยาวอยู่ที่8นิ้วนะคะ ต่อมาเราจะมาแยกในส่วนของ ทวิต นะคะ หากระดาษมารองเลยค่ะ ตัดออกไปเลยนะคะตัดตรงกลางเกล็ด นะคะตัดตรงกลางเกล็ดแบบนี้ลงไปเลย ให้ตลอดเลยนะคะ ผ่าแยกกลาง ตรงนี้จะเป็นสันทบกลางหน้าและกลางหลังนะคะกลางหน้า หน้า บวกหลัง นะคะ ทวิต จะใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่กับสะโพกของลูกค้าตัวนี้สะโพก34นิ้วนะคะจะทำทวิตใหญ่อยู่ที่3นิ้ว ตรงส่วนสันทบนะคะ ทวิตจะไม่ใหญ่มากประมาณ 3-4 นิ้วนะคะวัดออกไปเลยนะคะ 3-4 นิ้วจากริมกระดาษสันทบเราวัดออกไปเลยค่ะ แล้วตีเส้นนำคร่าวๆไว้ก่อนนะคะตีเส้นนำคร่าวๆเอาไว้ก่อน นำในส่วนของ แผ่นสันทบวางเลยค่ะวางทับเส้นที่เราตี เอาไว้เมื่อกี้นะคะแบบนี้เลยนะคะ ติดเอาไว้คร่าวๆนะคะ พอเราติดแผ่นนี้แน่นเสร็จแล้วเรียบร้อยตรงที่เราวัดลงมา18เซนตีเส้นตรงลงไป เป็นเส้นขนานเพื่อจะเป็นแนวทางของการวางแพทเทิร์นนะคะ ตรงจุดสีแดงเราตีเส้นขนานออกไปเลยค่ะแบบนี้นะคะ นี่เลย ตรงสันทบของจีบทวิตนะคะตรงนี้สันทบ3นิ้วนะคะ3นิ้วดังนั้นจีบด้านข้างจะต้องออกไปทั้งหมด6นิ้ว นะคะคือเต็มแผ่น6นิ้วสันทบ3นิ้วเต็มแผ่นจะต้อง6นิ้วนะคะไม่งงนะก็พูดแบบนี้เพื่อนๆไม่งงนะ ตรงสันทบเราวัดออกไป3นิ้ว ดังนั้นจีบด้านข้างที่กางออกมาเต็มแผ่นจะต้องเป็น6นิ้วก็คือคูณ2นะคะ วางเส้นจุดที่เรามาร์กเอาไว้สีแดงตีเส้น ขนานออกไปตรงจุดเส้นสีแดงก็ต้องตรงเส้นขนานที่เราขีดออกไปเช่นกันแล้ววัดออกไป6นิ้วค่ะ ติ๊กนะคะวัดออกไป6นิ้วแล้วก็ติ๊กเอาไว้นะคะ ตัวเลขในการแยกจีบทวิตตรงนี้ไม่ใช่ตัวเลขบังคับนะคะมันขึ้นอยู่กับสัดส่วนของลูกค้าสะโพกใหญ่เราก็ใช้ จีบใหญ่หรือผ้าเราเยอะเราก็สามารถที่จะทำจีบทวิตใหญ่ได้แต่ตัวนี้ก็คือเหมาะ กับสำหรับที่สะโพก34นิ้วก็คือจีบทวิต6นิ้วหลังจากที่เราตีเส้นขนานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะจุดตรงที่เรามาร์กเส้นสีแดงเอาไว้ที่เราตีเส้น เป็นเส้นขนานเอาไว้ให้ตรงกันวางเลยค่ะให้ตรงกันนะคะนี่ค่ะให้ตรงกันเลยมองเห็นอยู่เนาะนี่ค่ะวางให้ตรงกัน วางให้ตรงจากเส้นดินสอที่เราตีเส้นขนานลงมานะคะ ขออนุญาตนะคะ แป๊บหนึ่งตัดออกไปเลยค่ะเกะกะ หลังจากที่เราติด แปะกระดาษเสร็จแล้วเรียบร้อยระหว่างในตอนของช่วงชายล่างของกระโปรงนะคะตรงชายของกระโปรงเราจะตีออกมานะคะตีบานออกมาระหว่างเส้นตรงที่เราขีดออกไปประมาณ1เซนนะคะ1เซนถึง1เซนครึ่งทุกเกล็ดนะคะ ทุกช่วงเลยนี่ค่ะ ตรงจุด กลางหน้ากลางหลังเช่นกันนะคะติ๊กเอาไว้ตีออกมาประมาณ1เซนถึง1เซนครึ่งนะคะแล้วตีโยงจากเส้นสีแดงที่เราวัดลงมา18เซนนะคะจากตรงนี้นี่ค่ะ ตีโยงเป็นเส้นใหม่นะคะ ตีโยงเป็นเส้นใหม่เลยค่ะ นี่ค่ะตีโยงเป็นเส้นใหม่ นี่ค่ะ หลังจากที่เราตีโยงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาหาจุดกึ่งกลางของ ด้านบนนะคะระหว่างจุดนี้มาจุดนี้6นิ้วเนาะเมื่อกี้กึ่งกลางก็จะต้องเป็น3นิ้วเราจะพับจีบทวิตนะคะ เพื่อที่จะแต่งโค้งเส้นเอวใหม่นะนี่ค่ะก็คือจุดกึ่งกลางนะคะ เราจะพับในส่วนของเกล็ดนะคะ เห็นไหมเส้นดินสอตรงนี้เป็นส่วนของเกล็ดพับตรงนี้เลย นี่ค่ะ พับตามเส้นที่เราขีดโยงลงไปเมื่อกี้นะคะเป็นเส้นใหม่นะเป็นเส้นใหม่ค่ะ แบบนี้เลย นี่ค่ะให้เส้นเขาตรงกันนะคะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ พอดีใช้กระดาษต่างสีนะคะก็จะดูแข็งแข็งนิดหนึ่งก็จะ ช้านิดหนึ่งนะคะ จะได้มองเห็นเส้นต่างนะคะใช้ต่างสีจะได้มองเห็นเส้นต่างนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สังเกตได้ว่าส่วนที่เรา วัดออกมาข้างละเซนเนี่ยจะประมาณนี้เห็นไหมคะในส่วนของชายกระโปรงเนาะนี่ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ชิ้นหน้าตรงกลางหน้าและกลางหลังเราก็ทำเหมือนกันนะคะแบบนี้เลย พับนะคะ ค่อยๆพับนะคะ ตรงส่วนของด้านบน เราก็ตัดออกนะส่วนที่เข้าเกินออกไปตัดออกไปเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ของชายกระโปรงแต่งให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้กระโปรงทรงเอจีบทวิตตรงเส้นสีแดงนะคะที่เราวัดลงมาจากเส้นเอว18 เซนนะคะเราจะเย็บล็อกมาถึงตรงนี้ เย็บล็อก ส่วนด้านล่างเราจะปล่อยเป็นด้ายห่างเพื่อที่จะปล่อยเข้าเป็นจีบทวิตนะคะประมาณนี้ กลางหน้าและกลางหลังแล้วก็ด้านข้างทั้งหมดก็จะ3จีบนะคะส่วนของกระโปรงนะคะแพทเทิร์นชิ้นนี้เราจะตัดทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังด้วยกันนะคะ เป็นแพทเทิร์นแผ่นเดียวตัดทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังพอหลังจากเราไปวางผ้าแล้วตัดแล้วเย็บนะคะเย็บล็อกแล้วรีดให้เรียบร้อยแล้วกางออกมาแล้วเรานำนะคะ เดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังนะคะ แผ่นที่เป็นปีกของกระโปรงนะคะเป็นปีกของกระโปรงตรงนี้ก็คือแผ่นนี้เราจะตัดทั้งหมด2ชิ้น อัดผ้ากาวด้วยก็ได้แล้วเย็บกลับให้เรียบร้อยหรือเราจะวางตรงปีกตรงนี้ตรงด้านล่างเป็นสันทบและพับเบิ้ลขึ้นมาก็ได้ตัดทั้งหมด2ชิ้นก็คือทั้งหน้าและหลังใช้ pattern แผ่นเดียวกันนะคะแล้วนำมาทาบนะคะ ในส่วนของขอบก็เช่นกันเราจะตัด2ชิ้นอัดผ้ากาวด้วยนะคะหลบขอบเป็นขอบในตัวพอเราเย็บกระโปรงนะคะเย็บจีบรีดอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเรียบร้อยเรายังไม่เข้าตะเข็บข้างนะคะเรายังไม่เข้าตะเข็บข้างเราจะนำแผ่นปีกนี้มาแปะก่อนนะคะส่วนตรงปีกเล็กๆตรงปีกด้านขวานะคะที่เป็นชิ้นเล็กเราจะฝังเข้ากับตะเข็บข้างส่วนปีกที่แหลมๆใหญ่หน่อยตรงนี้เราจะใช้เย็บกลับนะคะใช้เย็บกลับเขาสามารถเปิดได้ เย็บกลับให้เป็นมุมแหลมแบบนี้นะคะทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะแล้วเขาจะใช้กระดุมมาติดหลอกแปะ เราจะไม่เข้ากับตะเข็บข้างนะคะเราจะใช้เย็บกลับ เฉพาะด้านที่เป็นซิปนะคะเฉพาะด้านที่เป็นซิปพอเราเย็บเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็นำมาแปะในส่วนของกระโปรงแปะให้เรียบร้อยนะคะแล้วนำ สาบหลบขอบ มาหลบเข้าไปพร้อมกันเลยนะคะแบบนี้ มาหลบเข้าไปพร้อมกันนะคะหลบเข้าไปพร้อมกันเสร็จสับแล้วเรียบร้อยเราค่อยต่อตะเข็บข้างเวลาจะต่อตะเข็บข้างเราหลบสาบขึ้นไปแบบนี้นะเราก็จะเปิดในส่วนของสาบขึ้นมาเราจะเปิดเย็บยิงยาวตลอด นะคะตรงนี้การเย็บวิธีนี้เวลาเราแก้ในส่วนของเอวสะโพกมันจะทำง่ายงานเรามันจะแก้ง่ายนะคะก็คือเย็บรวม นะไม่ได้เย็บวน เราไม่ได้เย็บวนเราเย็บรวมเปิดแยกนะคะวิธีสร้าง pattern และวิธีเย็บกระโปรงทรงเอจีบทวิตหน้าและหลังเสร็จแล้วนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะคะว่า pattern แผ่นนี้ตัด ชิ้นหน้าชิ้นหลังด้วยกันตัดทั้งหมด2แผ่น สันทบนะคะตรงนี้อย่าลืมนะคะสันทบนะ เสร็จแล้วนะคะก้อยขออนุญาตลงไลค์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ